สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะ ปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ปลายจะพาลูกค้ามารับชมกับเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ที่ลูกค้าเห็นทางนี้ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าสำหรับตัวแคปนะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไปชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ลูกค้าเห็นสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยเขาจะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติม ตัวนี้ก็จะทำให้รถแบบว่าดูมีความเท่มากขึ้น ตัวนี้เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินตัดกับสีดำด้านนะคะ ที่ลูกค้าเห็น มีไฟสามจุดให้เลือก ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือว่าจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวกันชนหน้าของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าเดิมๆของเจ้า เอ็กซ์ แอล เอส เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ มันจะไม่ใช่สีดำด้านๆนะ มันจะเป็นสีดำที่มีความแบบมุก glitter ผสมมุกมาด้วย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟด้านบนก็จะเป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่นะคะ นี่ มาชมด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างของเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวล้อแม็กที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ยางก็จะเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กแบบนี้นะคะ สีดำ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่ใช่ดำด้านนะคะ มันกึ่งเงากึ่งด้านนะ เป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยางซูแม็กนะตัวนี้ ตัวด้านข้างของเขานะคะ หูกระจกของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เห็นไหม เป็นสีเทาดำเงาเงาอย่างนี้เลย ด้านบนนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ก็ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดตรงนี้เราก็ติดเบ้ารองมือเปิดกันรอยขีดข่วนกันรอยเล็บได้จริงนะ ไปชมด้านในกันค่ะ ด้านในห้องโดยสารของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวนี้คอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ สีเหมือนเจ้าตัว Raptor เลย สีเทานมๆสวยๆเลย แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ เป็นจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ เชื่อมต่อไร้สายนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เบาสบาย แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ไปชมด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังของเขานะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นแบบเดียวกับทางด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือก custom เป็นเบาะหนังได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าเบาะด้ายดำเดินด้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้หมดเลย แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ มาชมกัน ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกมาก แล้วก็ตัวด้านท้ายที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ก็ตัวไฟเขาก็ได้ทำการติดครอบไฟท้ายมาด้วยนะคะ เห็นไหม แล้วก็เป็นไฟแบบเต็มระบบแบบนี้เลย ตัวด้านหลังนะคะ กล้องหลังเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะ กันชนท้ายของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวรถเลยนะคะ เดิมๆก็สวยแล้วนะ ตัวนี้เขาก็จะมีไฟส่องสว่างป้ายมาให้ด้วยนะคะ อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตัวนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ สามารถทักหาปายทางช่องทางไลน์ที่ปายทิ้งไว้ให้ได้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ปายทิ้งไว้ให้สำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ